มีใครเป็นสาวกมิสกะมิโคโตะหรือว่าน้องเรลกันเหมือนกับผมไหมฮะ จากข่าวการประกาศภาค สี่ ขึ้นมาเนี่ยทำให้ผมหายข่าวนี้ขึ้นมาทันทีว่าในคลิปนี้นะครับผมอยากจะมาป้ายยาสาวก Toaru ว่าเอ้ยถ้าใครอยากเริ่มดูอินเด็กหรือว่าเรลกันเนี่ยต้องเริ่มดูเรียงภาคยังไงดีบอกไว้ก่อนล่วงหน้านะฮะว่าซีรีส์นี้เนี่ยมันไทม์ไลน์ค่อนข้างซับซ้อนมากเพราะงั้นผมจะไม่เรียงตามไทม์ไลน์แบบเป๊ะๆซึ่งถ้าจะเริ่มต้นดูซีรีส์นี้เนี่ยผมคิดว่ายังไงก็ต้องเริ่มจาก Toaru มาจุสึโนะอินเด็กภาคหนึ่งครับเป็นการเปิดหัวเรื่องให้เราได้รู้จักกับการปะทะกันระหว่างวิทยาศาสตร์กับเวทมนต์ฮะดำเนินเรื่องราวผ่านตัวคามิโจโทมัสที่เป็นพระเอกครับและพอทุกคนรู้จักมิสกะมิโคโตะแล้วเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนไปดู Toaru คากาคุโนะเรลกันต่อซึ่งถ้าเรียงตามไทม์ไลน์เนี่ยเรื่องนี้จะอยู่ก่อนอินเด็กภาคแรกครับแต่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องควรดูอินเด็กก่อนหลังจากดูซีซั่นหนึ่งจบปุ๊บผมแนะนำให้ดูเรลกัน S หรือว่าซีซั่นสองต่อเลยซึ่งตัว S เนี่ยน่าจะย่อมาจาก Second นะนะเนื้อหาในภาคนี้เนี่ยจะไปเชื่อมโยงกับอินเด็กซีซั่นหนึ่งครับที่จะมีการเชื่อมโยงไปถึงเนื้อหาของ Sister ของมิสกะมิโคโตะครับที่มีการพูดถึงในซีรีส์นี้บ่อยมากนั้นผมคิดว่าไปดูภาคแยก Accelerator ต่อได้นะเพราะมันเกี่ยวข้องกับ Sister เหมือนกันจากนั้นเราก็จะ comeback กลับมาสู่ซีรีส์อินเด็กที่เป็นเส้นเรื่องหลักอีกรอบหนึ่งฮะซึ่งส่วนตัวแล้วเนี่ยผมคิดว่าตามดูซีซั่นสองต่อให้จบก่อนเลยก็ได้ฮะก่อนจะไปดูเรื่องอื่นที่แทรกอยู่ในไทม์ไลน์ของซีซั่นสองอย่างเช่นภาค Index The Movie ฮะที่ถ้าเรียงตามไทม์ไลน์เนี่ยจะต้องอยู่หลังจากซีซั่นสองตอนที่ เจ็ด และนอกจากนั้นไม่พอฮะยังมีอีกหนึ่งเรื่องที่อยู่หลังซีซั่นสองตอนที่ เจ็ด นั่นก็คือเรลกัน T หรือว่าซีซั่นสามนั่นเองก็ยังคิดเหมือนเดิมฮะว่า T เนี่ยน่าจะย่อมาจาก third แน่นอนประเด็นคือเรลกันเนี่ยยิ่งทำยิ่งสนุกมากๆนะตั้งแต่ภาคหนึ่ง สอง สามเนี่ยจนกระทั่งเราได้มาเจอกับจุดสิ้นสุดของไทม์ไลน์อินเด็กนั่นก็คืออนิเมะอินเด็กซีซั่นสามนั่นเองและผมขอสารภาพตามตรงฮะว่ากูดูภาคนี้ไม่รู้เรื่องเลยจ้าเพราะว่าภาคนี้เนี่ยตัดเนื้อหาจากนิยายออกยับเยินมากๆและทุกภาคในอนิเมะนะครับสามารถดูได้ที่บิลิบิลิและอย่างที่บอกไปฮะว่าทั้งหมดเนี่ยผมเรียงตามความรู้สึกล้วนๆเลยนะฮะถ้าใครอยากดูเรียงตามไทม์ไลน์เนี่ยมันค่อนข้างยิบย่อยเพราะงั้นดูตามรายละเอียดในนี้ได้เลยครับซึ่งถามว่าจำเป็นไหมจริงๆส่วนตัวผมก็ว่ามันก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นทีนี้ผมขอเสริมข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะนั่นคือ Index เนี่ย original มาจากต้นฉบับนิยายครับจากนั้นเนี่ยถูกดัดแปลงเอาไปเป็นอนิเมะแล้วก็มังงะซึ่งทั้งสามซีซั่นเนี่ยจบที่ light novel ภาคแรกครับจากนั้นจะมี light novel ภาค สอง ต่อเรียกว่าภาค เอ็น ที กับภาค สาม ที่เรียกว่าภาค จี ที ลิขสิทธิ์นิยายทั้งหมดในไทยนะครับเป็นของ Animax ส่วนมังงะเป็นของสยามอินเตอร์คอมิกครับถ้าจะมีการประกาศ Index ซีซั่นสี่ต่อเนี่ยก็คือ Index ภาค เอ็น ที นั่นเองครับจากนั้นพอมาพูดถึงเรื่องแยกอย่างเรลกันนะครับอันนี้จะไม่ได้มี original มาจากนิยายแล้วแต่ยังมี original มาจากมังงะแทนลิขสิทธิ์เป็นของสยามอินเตอร์คอมิกเช่นเดียวกันฮะตอนที่ผมทำคลิปเนี่ยปัจจุบันออกมาแล้ว สิบหก เล่มส่วนซีรีส์ภาคแยกของ Accelerator นะครับมาจากมังงะเหมือนกันแต่ว่ายังไม่มีลิขสิทธิ์ในไทยครับมังงะเรลกันนี่คือสนุกมากจริงๆนะและอีกหนึ่งซีรีส์แยกที่ถูกประกาศสร้างออกมาพร้อมกับเรลกันสี่เนี่ยก็คือไอเทมนั่นเองครับเป็นองค์กร dark side ที่ผมค่อนข้างชื่นชอบมากในเรื่องนี้เลยฮะแล้วก็สิ่งที่ทำให้ผมกลับมาทำคลิปนี้เนี่ยคือการประกาศสร้างเรลกันภาคสี่นั่นเองซึ่งอีกอย่างที่ผมรอคอยจากอนิเมะเรลกัน F เนี่ยฮะคือเพลง โอ พี ของ Flipside นั่นเอง